วันนี้จะมาแกะกล่องนะครับผมเครื่อง Typhoon M เก้า นะครับก็คือเครื่อง เอสเปรสโซ่นะครับผม machine นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องกึ่ง machine กึ่ง manual นะครับก็คือจะเป็น เครื่องที่ใช้ มอเตอร์ ที่ใช้ปั๊ม เกียร์นะครับผม ในการสกัดนะครับก็คือจะยิงตรงจาก จากกาน้ำร้อนนะครับผมแทนที่ของ boiler กาแฟนะครับผมก็คือจะใช้ปั๊มน้ำร้อนภายนอก ในการสกัดนะครับก็คือ วันนี้จะมา unbox นะครับผมก็ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวมานะครับผมราคาประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับ สี่พันห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ก็จะมีเป็น กระเป๋านะครับผมเน้นไปแคมปิ้งออกบูธนะครับ แต่ว่า มีน้ำหนักพอสมควรนะครับแล้วก็ ดูดีนะครับผมกระเป๋าแข็งแรงนะครับน่าจะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ วันนี้จะมา unbox นะครับผม ก็ จะมีซิปตรงนี้นะครับ ครับ แกะเข้ามาจะมี เป็นหุ้มแบบนี้นะครับผมก็ จะมี กันกระแทกนะครับ ชั้นหนึ่งนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมา แกะกันกระแทกกันนะครับต้องใช้ แรงพอสมควรนะครับครับเมื่อกี้ผม เอากระเป๋ากลับด้านนะครับมันก็เลย โฟมมันอยู่ด้านหลังนะครับผมฝามันอยู่ด้านหลังนะครับอันนี้ครับ ผมก็พลิกนะครับ จากด้านหลังนะครับผมก็ อันนี้จะเป็น ชุดสายไฟ ดี ซี นะครับผม นะครับ นี่น่าจะเป็นหม้อแปลงนะครับในการ แปลงไฟจาก เอ ซี เป็น ดี ซี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ Magnetic Rotary Gear Pump นะครับ เอาง่ายก็คือเกียร์ปั๊มเนี่ยก็คือปั๊มโรตารี่นะครับแต่ก็คือ มันจะย่อยลงมาก็คือเกียร์ปั๊มเขาจะมี แรงในการสกัดก็คือแรงปั๊มก็คือจะ มีความเร็วมีความ หน่วงแล้วก็มีความเบาในตัวได้ครับ ก็คือเหมือนคันเร่งอ่ะแต่ถ้าปั๊มโรตารี่เฉยๆคือ มันยิงเก้าบาร์เลยตรงแต่อันนี้คือ มันสามารถที่จะปรับหมุนนะครับได้ครับว่าจะเอาแรงขนาดไหนนะครับ ตัวจะเป็นตัวปรับนะครับปั๊มเกียร์นะครับ ตัวจะเป็นแรงดันจากที่กาแฟสกัดนะครับ ไม่ใช่ปั๊มจากแรงดันนะครับจะเป็นปั๊มจาก pressure จากจากที่กาแฟมันโดนน้ำนะครับ จะเป็น shower screen นะครับ จะมีเป็นยางนะครับ มันจะเป็นท่อ นะครับผม น่าจะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ ตัวนี้นะครับผม มันจะเป็นปลั๊กนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นท่อใส่น้ำนะครับดูดน้ำจากหม้อนะครับ กาน้ำร้อนหรือว่าหม้อต้มนะครับ มันจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ก็ จะเป็นขาตั้งนะครับก็จะเป็นเหล็กนะครับ นี่น่าจะเป็นอุปกรณ์จะเป็น ที่ยืดขานะครับผมขาตั้งนะครับ จะเป็นสายยางนะครับสายน้ำนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ที่จับนะครับ ที่จับตัวเครื่องนะครับ ก็ไว้ใส่ตรงนี้นะครับ จะเป็น water filter นะครับ ขนาดห้าสิบแปดนะครับ มาพร้อมกับบาสเกตขนาดห้าสิบแปดครับ บาสเกตผมดูแล้วมัน เหมือนตัว ไอ เอ็ม เอส เลยครับ นะครับเป็น ไอ เอ็ม เอส นะครับผม shower ผมก็น่าจะเป็น ไอ เอ็ม เอส เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าอุปกรณ์ที่มาก็คือ มาตรฐานนะครับผม นะครับ อันนี้แกะกล่องสดๆเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมา รีวิวนะครับผมว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ อันนี้ที่วางแก้วนะฮะ ว่าวางตาชั่งได้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับในส่วนของอุปกรณ์นะครับ อ๋อจะมีเป็น ขาดอาจะเป็นแผ่นรองนะครับผมตัวนี้นะครับ หนักพอสมควรนะครับ หนักมากนะครับตัวนี้นะครับ เป็นแผ่นรองนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาประกอบแล้วก็ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ครับหลังจากที่ได้ประกอบก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ อุปกรณ์ก็มีนะครับ ตัวนี้เป็นที่จับนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น water filter นะครับ มีฐานแล้วก็มีแผ่นยางแล้วก็มีตัว อะแดปเตอร์นะครับ อันนี้เปิดเครื่องอยู่นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ ใต้เครื่องนะครับ แล้วก็ สายยางนะครับ น้ำเข้าก็ต่อ ดูดจาก การน้ำร้อนได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เปิดแล้วนะครับ น้ำก็จะเข้านะครับ สังเกตว่าน้ำเริ่มเข้าแล้วนะครับ นะครับ ก็ปิดนะครับ เวลาเราสกัดจริงๆนะครับ น้ำ ตัวนี้จะเป็นเกจวัด แรงดันจากผงกาแฟนะครับ ถ้าเรา แค่ ไม่ได้ใส่ผงกาแฟแรงดันก็จะไม่ขึ้นนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวการใช้งานอีกทีนึงนะครับผม ก็คลิปนี้ก็จบการแกะกล่องเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ